สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาเดิน Harbour North นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะคะ ตรงนี้ก็ย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ พามาชมนะคะเพื่อนๆ เตรียมตรุษจีนนะคะ ตรุษจีนหรือใกล้ๆ วันวาเลนไทน์นะคะ พามาชมไฟสวยๆนะคะ เป็นน้องหมาน่ารักเชียว ใส่เสื้อตุ๊บปั๊บตุ๊บปุ้ยนะคะเดินนะ นี่ก็น่ารักนะ สวยมากนะคะ สีชมพูนะคะเพื่อนๆ สีชมพูนะคะ หวานแหววเลยนะคะเพื่อนๆชมพู เตรียมต้อนรับวันตรุษจีนนะคะคนก็มาถ่ายนะ จะสะท้อนนะคะเพื่อนๆแสงไฟนะคะ เริ่มเปิดไฟนะคะ สวยมาก ตรงนี้ทำเป็นอะไรเป็นรูปเรือนะคะเพื่อนๆ ทำเป็นรูปเรือ เนี่ย เป็นรูปเรือ สามารถขึ้นไป ถ้าเด็กๆก็ได้ผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆพังแน่นะคะเป็นรูปเรือ ตรงนี้ย้อนแสงนะเพื่อนๆ คนพาน้องหมามาถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นโคมไฟนะคะ นี่ก็เป็นท่าเรือนะคะ จะติดเสียงเพลงไหมล่ะ ตรงนี้ย้อนแสงพาเดินเลาะนะคะเพื่อนๆเลาะเลาะเลาะ คนก็จะมานั่งนะคะเพื่อนๆ พาเลาะนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Harbour North นะคะ นกเฝ้า น้ำลงนะคะเพื่อนๆนกเฝ้า กินปลานะคะ ตรงนี้ก็ข้ามสามารถข้ามไปฝั่งเกาลูนนะ เกาลูซิตี้หงฮัมนะคะเพื่อนๆในตลาดปลา ขึ้นท่าเรือเดินท่าเรือก็ หาซื้อปลานะคะ ตรงนี้เป็นเรือนะคะ เรือ ข้ามไป หงฮัมนะคะ เย็นแล้วคนก็จะมา นั่งนะคะ เห็นเรือ ข้ามมาฝั่งเกา มาจากฝั่งเกาลูนนะคะ มาขึ้นท่า North Point นะคะ ทางนี้ก็สามารถเดินเลาะริมน้ำไปนะคะเพื่อนๆสามารถเดินเลาะไปถึง เซ็นทรัลนะคะ ในทางเดินริมน้ำนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามา ชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ